กรุงศรี AF สี่ Restage
ความรู้สึกของการได้มารวมตัวกันอีกครั้งในคอนเสิร์ต AF สี่ Restage นะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสนี้ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คิดถึงพวกเรา แล้วก็เรียกร้องที่จะให้มันเกิดขึ้นมา เพราะว่า AF สี่ ทุกคนเนี่ย ทุกคนรักการร้องเพลงมาก แล้วก็ทุกคนมีมีของในตัวมีเสน่ห์ในตัวนะว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ประทับใจคนดูไม่แพ้ตอนที่อยู่ในบ้านแน่นอนครับ เป็นแก๊งที่ เจอกันทีไรนะครับ ก็ทำให้นัท หัวเราะยิ้มแล้วก็แบบกลับบ้านไปอย่างมีความสุขได้ทุกๆทีเลยนะครับ ก็คิดถึงแบบสมัยที่ เราเล่นดนตรีกันอะอยู่ในบ้าน ร้องเพลงร้องเล่นร้องกันจนแบบว่าตีสามตีสี่ยังไม่หลับไม่นอนไม่รู้เวลาคือมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่ได้ใช้เวลาด้วยกัน แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ ดีใจที่ช่วงเวลาแบบนั้นมันจะกลับมาอีกทีในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับขอให้ทุกคน ทำให้เต็มที่ครับ แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเกน กรุงศรี AF สี่ Restage
ความรู้สึกนะครับที่ได้กลับมา ขึ้นคอนเสิร์ต AF สี่ คอนเสิร์ต AF สี่ Restage นะครับผมก็ รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่เหมือนกับเราเนี่ยได้กลับมารวมกันครบ สิบสอง คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนกับว่าเราได้ผ่าน อะไรมาแล้วในส่วนต่างๆนะครับดำเนินชีวิตมา สี่ ปีนะครับแล้วก็ได้กลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมกันทำงานกับ AF สี่ อีกครั้งหนึ่งครับรู้สึกผูกพันนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็เหมือนเกิดมาด้วยกันฝ่าฟันอะไรต่างๆมาด้วยกันแล้วก็มีความฝันเดียวกันนะครับมาสมัครโครงการเดียวกันรุ่นเดียวกันแล้วก็ติดพร้อมกันด้วยเพราะฉะนั้นเราก็คงอยากจะทำงานร่วมกันบ่อยๆครับอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้แบบว่าแสดงคอนเสิร์ตร่วมกันครับ
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเกน กรุงศรี AF สี่ Restage
แพนคิดว่ามันเป็นทุกคนใน เอ เอฟ สี่ ดีใจค่ะ แล้วก็แฟนคลับที่เขารอ เอ เอฟ สี่ กลับมาก็ดีใจเช่นกัน แต่แพนรู้สึกว่าความที่เรา เป็น เอ เอฟ สี่ มันติดตัวเรามาตลอดอะเรารู้สึกว่าเรานึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาในบ้าน แล้วแพนรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งนี้มันเป็นการรวมตัวในการฝึกซ้อม ฝึกอยู่ด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะต้องการแสดง มาโชว์ให้ทุกคนได้ชมกัน แล้วคิดถึงเพื่อนอะแล้วคิดถึงบรรยากาศที่เราเคยกินกินข้าวด้วยกัน เคยทะเลาะกัน เคยหัวเราะด้วยกันแพงว่าบรรยากาศแบบนั้นมันอยู่ในความทรงจำแพงตลอดเวลา ครั้งนี้มันเป็นครั้งใหญ่มากค่ะที่ เอ เอฟ สี่ ได้มีการมารวมตัวกันครบ สิบสอง คน แพงรู้สึกว่าอยากให้เราตั้งใจในทำสิ่งสิ่งนี้ให้ได้มากที่สุด ท้องท้อด้วยกัน เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยด้วยกัน ทุกข์ก็ต้องทุกข์ด้วยกัน เรามีความสุขด้วยกัน ครั้งนี้ มันจะเตือนความจำทุกๆอย่างให้เรากลับมาใช้ชีวิต เอ เอฟ ซี เหมือนเดิม แล้วก็มาโชว์พลังของ เอ เอฟ ซี ว่า พวกเรามีพลังกันมากแค่ไหน พร้อมที่จะโชว์ คอนเสิร์ตนี้ให้แฟนคลับได้ดู ให้พี่ๆทุกคนได้เห็น ให้คนที่ไม่รู้จัก AF ได้เห็นว่า AF เนี่ยเป็นยังไง
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเก้น กรุงศรี AF สี่ Restage
ดีใจที่ เอ เอฟ สี่ ได้มาเจอกันได้มาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคยอยู่บ้านมาด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันทำงานมาด้วยกันอดหลับอดนอนนอนกินเป็นเพื่อนกันตลอดนะคะสิ่งนี้เนี่ยเป็นความผูกพันที่อิงรู้สึกคิดถึงมากแล้วก็ดีใจมากที่จะได้มาทำคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก็สำหรับเพื่อนๆน้องๆนะคะทั้งสิบสองคนเนี่ยทุกคนเป็นน้องอิงแหละแล้วก็จะบอกว่า รักและผูกพันเหมือนเดิมและยิ่งยิ่งออกจากบ้านมาแล้วต่างคนต่าง ได้ไปทำงานเป็นของตัวเองแล้วก็มีแนวทางที่เจริญเติบโตไปนะคะต่างแต่ละคนก็ออกไปทำงานในสายงานต่างๆอิงก็รู้สึกว่ายังไงความผูกพันก็ไม่เปลี่ยนทุกครั้งที่เจอกันถึงจะไม่ได้ครบ ก็รู้สึกดีเสมอนะคะเรายังกอดกันยังไงเหมือนในบ้านเดี๋ยวนี้เราก็ยังทำอยู่เราคุยกันยังไงเดี๋ยวนี้เราก็ยังคุยกันอยู่แล้วทำให้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันผูกพันแล้วก็เห็นความเจริญเติบโตเห็นความก้าวหน้าของน้องๆทุกคนรู้สึกว่ารักแล้วก็อยากจะบอกว่างานนี้เนี่ย ยินดีมากที่ได้เจอกันอีก
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรี ถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเกนกรุงศรี AF สี่ Restage
พูดถึงการกลับมารวมตัวเหรอครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เหมือนกับว่าภาพเก่าๆเนี่ยมันก็ได้ได้กลับมาเพราะว่าตอนอยู่ในบ้านเนี่ยก็คืออยู่กันครบทุกคนใช่ไหมครับ แล้วก็ได้เหมือนกับปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเราร้องเพลงไหนไม่ได้หรือว่าทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องช่วยกันคอยให้คำปรึกษากันอะไรเงี้ยครับการกลับมาครั้งนี้ก็เหมือนกับ เหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่เออผมว่าคิดว่าเฮ้ยเออถ้ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะดีมากๆเลยครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเออกลับมาร่วมกันก็คือมาโชว์ของให้เต็มที่บนเวทีนะฮะทั้งสิบเอ็ดคนเลยก็ดีใจที่เออได้อยู่ในรุ่นนี้จริงๆรุ่นสี่ครับดีใจมากๆที่ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับทุกคนในบ้านนะครับตั้งแต่วันแรกเลยคัดเลือกนะจนถึงวันสุดท้ายอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ในชีวิตนี้คงไม่เกิดขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็น memory ที่ดีๆมากๆในชีวิตมิวเองนะครับก็อยากจะบอกว่าเอออยากให้ทุกคนรักกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันตลอดไปครับผม
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเกนกรุงศรี AF สี่ Restage
การกลับมารวมตัวกันอีกครั้งของ AF สี่ นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เหมือนมันเป็นความรู้สึกลึกๆอยู่แล้วว่าหลังๆเนี่ย AF สี่ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เจอกันครบ สิบสอง คนเลย เพราะแต่ละคนก็มีงานมีสายงานที่ตัวเองจะต้องทำอะไรเงี้ยได้มาร่วมเล่นคอนเสิร์ตกันอีกครั้งหนึ่งมันเลยรู้สึกดีใจเป็นพิเศษ หลายเดือนมากๆที่เราก็ผูกพันกันมา มันเหมือนแบบมันเป็นความรักความผูกพันมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบสั้น ๆ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงผูกพันขนาดนี้ แต่คนที่ไม่ได้เข้ามาสัมผัสจริง ๆ ก็คงไม่รู้ครับว่าพวกเราเนี่ยมันผูกพันกันมากจริงๆฮะเป็นกำลังใจให้เพื่อนเสมอ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันได้ตลอดเวลาครับ
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเกน กรุงศรี AF สี่ Restage
ความรู้สึกที่ได้มารวมตัวกันในคอนเสิร์ตนี้ก็คือรู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเราเหมือนแบบต่างคนต่างมีงานแยกย้ายกันไปทำนู่นนี่บ้างก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือเป็นการ restage ที่ ทุกๆคนเนี่ยจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในช่วงระยะเวลาการซ้อมหรือการถ่ายงานอะไรเงี้ยเราก็จะได้มีโอกาสเจอกันมากขึ้นด้วยรักเพื่อนกลุ่มนี้มากเพราะว่าที่เราผ่านอะไรด้วยกันมาช่วงแรกๆเงี้ยเราก็จะเหมือนกับแบบผูกพันกันได้กลับมาแสดงคอนเสิร์ตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้มันน่าตื่นเต้นมากบางคนอย่างเงี้ย เขาก็จะมีการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างมากอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าตารูปร่างอะไรอย่างนี้อยากจะเห็นเราต้องไปเจอต้องไปดูกันในคอนเสิร์ตการกลับมาครั้งนี้เนี่ย แคทคิดว่าแคทจะได้เป็นตัวเองมากขึ้นแล้วก็ไม่ว่าจะรวมถึงโชว์เราก็มีส่วนร่วมคิดในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเก้น กรุงศรี AF สี่ Restage
รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจมาก ๆ ที่ พวกเรา เอ เอฟ สี่ เนี่ยได้มีโอกาสได้ มารวมกัน แล้วก็ได้มีโอกาสทำคอนเสิร์ตด้วยกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้มีคอนเสิร์ตจริงๆจังกันมานานแล้วครับ ก็ผมก็คิดว่าครั้งนี้เนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างมีพัฒนาการมีประสบการณ์ในการร้องเพลงหรือในงานต่างๆมากขึ้นนะครับ ก็คิดว่า ครั้งนี้เนี่ยน่าเป็นการปล่อยของที่แท้จริงครับผม สำหรับเพื่อนๆทั้ง สิบเอ็ด คนนะครับ ก็โอ้โหเอาเป็นเอาเป็นทั้ง ยี่สิบ คนเลยแล้วกันนะครับ ก็เจออะไรด้วยกันมาเยอะมาก ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะครับ แต่ว่าแต่ผมก็มีความสุขทุกครั้งนะที่ได้เจอทุกๆคน นะครับเป็นมันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆ คือสามารถแบบเอาไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังได้เลยนะครับ และทุกคนก็ สนิทกันมากๆนะครับ ก็ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพมากๆ แล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตยิ่งๆขึ้นไปเลย
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเก้น กรุงศรี AF สี่ Restage
ก็สำหรับความรู้สึกที่ได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ AF สี่ ในครั้งนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็รู้สึกมันหลายปีมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ดีใจมากแล้ว ก็รู้สึกว่าอยากจะทำคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยให้ออกมาดีที่สุดครับ ความรู้สึกมันเหมือนครั้งแรกที่เราเจอกันตอนที่สมัยที่ก่อนจะเข้าบ้านใหม่ๆ เหมือนทำงานกันช่วงนั้นเลยนะครับก็รู้สึกว่าโซนเหมือนเหมือนเดิมที่เคยเป็นมานะครับ หลายๆคนก็มีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างอย่างแบบ ใครเห็นน้องแจ็คตอนนี้ก็อาจจะบอกว่าจากน้องแจ็คไข่เจียวดูน่ารักน่าชังนะครับ ตอนนี้ก็ เติบใหญ่เป็นหนุ่มล่ำบึกแล้วนะฮะ หรืออย่างพี่นัทนะฮะ ใครเห็นแบบว่าในหนังสือแมกกาซีนตอนนี้ก็ เป็นเทพเจ้าซิกแพคไปแล้วนะฮะ พอกลับมารวมตัวกันทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนๆ แล้วก็พี่น้องที่น่ารักกันเหมือนเดิมครับ
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเกน กรุงศรี AF สี่ Restage
เอออย่างลูกโป่งเองเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยลูกโป่งเองก็รู้สึกว่าคิดถึงการเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ๆเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าคนคุณผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยนะคะก็คงอยากจะเห็นว่าพัฒนาการของพวกเราเนี่ยสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อะไรต่างๆที่เคยเคยมีเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาก็อาจจะนำกลับมาโชว์อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงความประทับใจที่เคยมีในในสี่ปีที่ผ่านมาค่ะ เพื่อนๆทั้งสิบสองคนในรุ่นสี่ของเราเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างผูกพันกันค่ะก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆ AF อื่นๆเขาก็ผูกพันกันเหมือนกันแต่ว่าคือรุ่นเราเนี่ยเหมือนกับ คือเหมือนเราเหมือนตอนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็คือผ่านมาสี่ปีแล้วก็คือเราก็ได้ทำงานเจอกันบ่อยมากๆยิ่งโดยเฉพาะสองปีแรกเนี่ยนะคะเจอกันแทบทุกวันการที่ได้กลับมาทำคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยทำให้เราได้เจอกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เหมือนกับว่าเออเหมือนแบบคนแก่ที่เราแบบพูดถึงอดีตเราก็เริ่มเป็นในการที่แบบเออพูดถึงวันที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เหมือนกับมีความสุขกับความทรงจำเก่าๆแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้เจอกันในแต่ละวันที่ทำงานตอนนี้ค่ะ
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเกน กรุงศรี AF สี่ Restage
ดีใจมากๆที่ได้กลับมาร่วมร้องเพลงกับเพื่อนๆ AF สี่ ครั้งหนึ่งเพราะว่าฝ้ายเองเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนๆ AF สี่ เลย แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดถึงอะค่ะ พอได้มาร้องเพลงด้วยกัน ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ดีใจ เพราะว่า คิดถึงทุกคนจริงๆค่ะ คืออย่างแรกเลยอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าขอบคุณ ขอบคุณมากที่ทำให้ฝ้าย ได้รับสิ่งดีๆ ได้เป็นช่วงเวลาที่ดีๆ ที่เราได้เคยอยู่ร่วมกัน ได้มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้มีความสุขด้วยกันมา คือมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตชีวิตฝ้ายช่วงหนึ่งเลยค่ะ ตอนนั้นมันอาจจะนัดกันไปทานข้าวข้างนอกบ้านได้ แต่ว่าการที่จะมีกิจกรรมร่วมกัน แล้วได้ร่วมทำในสิ่งที่ตัวเองฝันมาด้วยกันบนเวทีแห่งนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ยากมาก แล้วก็ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคน นอกจากจะตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้ให้ดีแล้ว อยากจะให้เก็บความทรงจำในคอนเสิร์ตนี้ทั้งหมดนะคะ เพราะฝ้ายเชื่อว่ามันจะเป็นความทรงจำที่ดีๆ ที่มันจะต้องอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป เพราะว่า AF สี่ คง ไม่มีโอกาสที่จะได้มาทำคอนเสิร์ตร่วมกันแบบนี้อีกอะค่ะ
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF สี่ Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเก้น กรุงศรี AF สี่ Restage
หลังจากที่เรา จบออกมานะคะ แล้วก็ทำอัลบั้มมาเราก็จะได้ทำงานร่วมกันอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แต่หลังจากนั้นสัก สองสาม ปีที่ผ่านมาเราก็แยกย้ายกันไปทำงานตามสายทางของแต่ละคนที่ถนัดนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศเก่าๆมันกลับมาเหมือนตอนที่เราเพิ่งเพิ่งได้เป็น AF ใหม่ๆนะคะ ได้มาถ่ายสปอตด้วยกันเจอกันมากขึ้นนะคะทำให้ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ความสนุกที่เรามานั่งเมาส์กันเนี่ยมันกลับมาค่ะ เพราะฉะนั้นรู้สึกดีใจมากที่เรามีโอกาสได้เจอกันแบบนี้นะคะ แบบครบๆเต็มๆแบบนี้ค่ะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยที่เราได้มาเจอกันนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งได้ทำงานร่วมกัน ออกคอนเสิร์ตด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเป็น memory ที่ดีที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วเจอกัน
กรุงศรี AF4 Restage สิบ กรกฎาคมนี้ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง จองบัตรด่วน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมาริฟานส์บอดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเก้น